ประชาชนนะที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญมาลงทะเบียนนะครับลงทะเบียนเสร็จแล้ว
เชิญพี่น้องชาวนราธิวาสทุกท่านครับได้ตั้งแถว บริเวณ
มาจัดแถวตรงข้างหน้านี้เลยนะคะ
วิธีนะครับก็มาร่วมนะครับกับพวกเรากิจกรรมในวันนี้ด้วยนะครับสำหรับจังหวัดนราธิวาสนะครับจะร่วมกัน แสดงพลังนะครับในการปกป้องอธิ
แถวข้างหลังนะคะให้มาข้างหน้าทุกคนเลยค่ะ นั่น
งานองค์กรภาคประชาชนเพื่อสันติและเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดยะลาครับและวันนี้จะมารับหน้าที่เป็นพิธีกรผู้ดำเนินรายการนะครับ
ดิฉันนางสาววิรวรรณ บินดารักษ์นะคะ
ว่า ต่างมีความปลื้มปิติเป็นล้นพ้นที่ได้มาแสดงความจงรักภักดีต่างล้วนสำนึกในพระเมตตาและพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ที่เต้าจักได้น้อมนำมาประพฤติปฏิบัติตามให้เกิดผลสำเร็จเพื่อสนองเก้าเราประสบนิกรตราบนานเท่านานด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ใช่ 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 นะครับก็
ประชาชนเราสู้ด้วยกันนะครับเราต้องรักษาอธิปไตยของประเทศไทยด้วยกันนะครับขอบคุณมากครับ
ที่อยู่แนวหน้านะคะเพราะฉะนั้น ใครยิงก่อนคะขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามข่าวที่รู้ข่าวรู้เท่าทันข่าวบ้านเมืองของเรา
ทั้งสตรีและก็สุภาพบุรุษอะไรก็ ก็มีใจ
และทรัพย์สินทำให้ประชาชนชาวไทยรู้สึกเศร้าใจเสียฝันเพราะตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศและยึดมั่นในหลักมนุษยธรรมเราชาวจังหวัดนราธิวาสขอแสดงความเคารพและความชื่นชมต่อทหารไทยที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความกล้าหาญและความเสียสละในการปกป้องดูแลประเทศชาติความสำเร็จในการปฏิบัติหน้าที่และเราจะสนับสนุนให้กำลังใจทหารไทยตลอดไป
นะครับนี่ก็เป็นการแสดงพลังนะครับในการที่การปกป้องแผ่นดินชายแดนไทยนั่นเองนะครับด้วยความหวังความห่วงใยนะครับจากพวกเรานะครับพี่น้อง ใช่
เออป่าเต็งไอ้ช่วย
ที่มีการเปิดฉากสู้รบกัน มีการสูญเสียเพื่อนท่านหนึ่งด้วยสุดท้ายพอ
ค่ะ ยี่สิบ ของวันนี้ภาพนี้จะถูกบันทึกในประวัติศาสตร์เลยที่เราจะรำลึกถึงความกล้าหาญความเสีย